สวัสดีค่ะคุณเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำกันก่อนเลยนะ บริษัทของเราอย่างที่โน้ตบอกกันไป ผลิตในเรื่องของกระเป๋าแฟชั่นสำหรับคุณผู้หญิง
กระเป๋า ใช่ค่ะ
อ่าทำมานานหรือยังคะ
อ่าจริงๆ บริษัทนี้คือเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี สองห้าห้าหกอะนะคะ เริ่มต้นกัน สอง คนโดยพี่ร็อกกับพี่ทรายนะคะ
ค่ะ
เขาก็ทำกันมาเริ่มแรกเนี่ยขายที่ร้านมีอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ ร้านเดียว ทีนี้เอ่อลูกค้าชาวต่างประเทศเนี่ยชาวเอ่อชาวไต้หวันเขาก็มาซื้อไปได้รับความนิยมในไต้หวันเล็กมากค่อนข้างมากจนแบบว่ามากันไม่หวัดไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบขยายสาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเขาก็มาซื้อกันแบบเขาก็บอก นิยมกันจนแบบว่าถ้าได้มาเมืองไทยต้องมาซื้อ BKK Original เลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็รองรับลูกค้าไม่ไหว เพราะว่าเอ่อจตุจักรเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าเออถ้าเกิดวันธรรมดาเนี่ยจะมาแล้วจะซื้อได้ยังไงเขาเลยบอกเราก็เลยไปเปิดที่เอเชียทีคอีกค่ะเอ่อทีนี้ก็จะมีที่จตุจักรแล้วก็ที่เอเชียทีคเปิดวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะตอนเย็นตอนกลางคืนอย่างเดียวทีนี้เขาก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดมาวันธรรมดาแล้วมาตอนกลางวันจะไปซื้อได้ที่ไหน
อืม อือฮึ
คราวนี้เราก็เลยไปเปิดที่สนามบินดอนเมืองเลยค่ะ เปิดรองรับลูกค้า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เป็นกระเป๋าแฟชั่นเล็กๆอะนะคะตอบโจทย์แบบเอ่อฟังก์ชันการใช้งานราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ อือฮึ
BKK Original เนี่ยมันจะอยู่ภายใต้สโลแกน The Bag That Everyone Can Buy คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่อซื้อได้เข้าถึงเข้าถึงกระเป๋าของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะนะคะคือราคาไม่ได้แพงแบบโอ้โห
ไม่แพง
หลักพันหลักหมื่นอย่างนั้นไม่ใช่
กระเป๋าที่ที่ขายดีนะคะ แล้วก็ยอดนิยมเนี่ยจะเป็นรุ่น Sling Cross Body Bag ก็คือจะเป็นสายโซ่ใส่
อือฮึ อือฮึ
สบายๆ กระเป๋าสตางค์เอ่อโทรศัพท์มือถือ power bank แว่นตากันแดด
ค่ะ
คือพกไปได้ใช้ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทุกวันเลยนะคะค่ะแล้วเป็นแบบว่าใช้อะไรทำหนังหรือว่าผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือมีหมดเลยนะคะ มีหลากหลายมาก นี่คือจุดเด่นของเราอีกอย่างหนึ่งกระเป๋าของเรามีประมาณ ยี่สิบ รุ่น แต่ละรุ่นก็จะมีลายที่ต่างๆกันไป
อือฮึ
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าอย่างที่บอกของเรา กลุ่มลูกค้าเป็นชาวไต้หวัน ชาวเอ่อมาเลเซีย ชาวฮ่องกง สิงคโปร์ใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบว่า คือมันเหมือนเขารู้แล้วว่าจุดเด่นของเราเนี่ยอยู่ที่ลายที่หลากหลาย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีลายใหม่ๆออกมาทุกๆสองเขามาถึงเนี่ยเขาจะเอาโทรศัพท์ให้พนักงานที่ร้านดู
ยื่นให้ดูว่าเอาลายนี้อา
เอาอันนี้อันนี้มีไหมมีไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องหยิบหากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมทีนี้เราก็เลยอยากให้คนไทยอ่ะมารู้จักแบรนด์กระเป๋าของเราก็ตอนนี้อย่างปีนี้นะคะ
ค่ะ อืม
เราก็เริ่มมีพรีเซนเตอร์ของแบรนด์และแบบเป็นวัยรุ่นไทยนะคะ
อือฮึ
น้องเจนรมิดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอือฮึ
เริ่มให้เน็ตไอดอลโปรโมททางนี้หรือว่าโปรโมทในสื่อต่างๆ มีกิจกรรม มีงานอีเวนต์ออกบูธนี้อะไรเงี้ยช่วยได้เยอะมาขอเล่านิดนึงคือตอนแรกเนี่ยเราอยู่ที่ไทยใช่ไหมคะ
อือฮึ
คือไต้หวันเนี่ยได้รับการตอบรับดีจนถึงขนาดว่าเราจะต้องไปเปิดบริษัทที่ไต้หวัน แล้วก็มีร้านที่ไต้หวันด้วยสองร้านค้าด้วยกัน
อ๋อ คือเหมือนกับว่า เราก็ไปเปิดที่นั่นเลย
ใช่ค่ะ
คือเรานำกระเป๋าเข้าไปที่ประเทศไต้หวันนั่นแหละแล้วก็ไปเปิด่บูธอืมโอ้โหกระแสตอบรับดีมาก
ใช ดีดีมากค่ะเพราะว่ามันไม่แพงแล้วมันก็มีคุณคุณภาพเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าข้างในของเรานะคะเราใส่ใจในทุกๆรายละเอียดแบบ
ค่ะนะคะ อือฮึ
เอ่อละกระเป๋าซับในเนี่ยก็เป็นลายทอ BKK Original ของเราเองนะคะแล้วก็มีสารกันน้ำเคลือบสารกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครใช้เราก็ติดใจทุกคน
ค่ะ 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 แล้วก็อย่างที่บอกกันไปตอนนี้อยากให้คนไทยรู้จักอ่าแล้วก็ซื้อสินค้าของเรา
ใช่
แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากที่จะร่วมธุรกิจกับ BKK Original สามารถทำได้ด้วยไหมคะ
ยินดีค่ะ add ไลน์มาเลยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องแฟรนไชส์หรือว่าเอ่อหรือว่าซื้อส่งไปขายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยินดีอ๋อนอกจากนี้ค่ะขอโทษเราตอนนี้เรามีธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือเอ่อโรงแรมนะคะ BKK Original Hotel ซึ่งเป็นเหมือน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
boutique hotel
ค่ะ
โรงแรมเนี้ยเราทำมาเพื่อสร้างแบรนด์ของเราให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะคะโดยที่แบบว่าเอ่อแต่ละห้องมี
อือฮึ
ยี่สิบห้า ห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะตกแต่งตามลายผ้าของแต่ละกระเป๋าอะนะคะ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่เจริญกรุง เจ็ดสิบหกทับหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ตรงเอเชียทีกอะค่ะใกล้ๆกัน
ค่ะ ค่ะ ก็คือใครคลั่งไคล้เนี่ยนะใน BKK Original เนี่ยนะคะ
ใช่
ได้กระเป๋าของเขาไปสะพายแล้ว
ค่ะ
อยากที่จะไปพักนะคะ ห้องพักพักโรงแรมที่แบบว่าลวดลายเนี่ยนะ
อืม ใกล้แม่น้ำด้วยนะคะ
โอ้นะแบบว่าแบบโหยมีลายของกระเป๋าเนี่ยอยู่ภายในห้อง
ได้ทำเวิร์กช็อปฟรีด้วยเวิร์กช็อปกระเป๋ามีครูสอนใช่ค่ะ
เออทำกระเป๋าเหรอคะ
ก็คือจะเป็นกระเป๋า
โอ้
BKK Original เนี่ย แล้วก็เวิร์กช็อปแบบ DIY กระเป๋าเอง มีของตกแต่งเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใบเดียวในโลก
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นของเราคนเดียวนะก็สามารถที่จะติดต่อกันไปได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะร่วมแฟรนไชส์กับเราหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเงื่อนไขมีอะไรบอกกันคร่าวๆไหมเอ่ย
ก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีค่าแฟรนไชส์ก็เดี๋ยวติดต่อมาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวติดต่อผ่านทาง customer ดีกว่า Facebook
ทาง Facebook ด้วย แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้นะคะ
ใช่ค่ะ ง่ายมากค่ะ
ค่ะว่าเงื่อนไขเป็นยังไงรับไปราคาส่งเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่
มีพร้อมค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกก็อยู่ภายใต้แบรนด์ของเราเพราะแบรนด์ของเราก็ติดตลาดอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
นะคะค่ะฝากช่องทางการติดต่อสื่อสารกันสักนิดนึงค่ะคุณเจนคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ ก็คืออาตอนนี้เรามีเอ่อร้านนะคะ อยู่ที่สวนจตุจักรสองร้านค้า มีที่เอเชียทีคสามร้านค้านะคะเอ่อสนามบินดอนเมืองร้านค้าหนึ่งอยู่ตรงเทอร์มินอลสองนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีที่ Dinosaur Planet แล้วที่เปิดตัวเพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็เป็นร้านกระเป๋าขายอยู่ในนั้นเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก็อยากจะฝากคนไทยนะคะ ให้แบบว่าเอ่อร่วมสนับสนุนแบรนด์ของคนไทยไม่ใช้ของก๊อปนะคะเอ่อของเราก็ประมาณเนี้ยค่ะค่ะอยากจะฝาก
ค่ะนะคะราคาไม่แพงคุณผู้ชมค่ะ
นะคะไม่แพง